อยากไปลองใช้ชีวิตช้าๆ ท่ามกลางสีเขียวชอุ่มของธรรมชาติแบบนี้ไหมครับ
วิตั้งแต่เลี้ยวมาคือแบบพื้นที่สีเขียวเยอะมากเยอะมาก
อืมน่ารักมาก
ที่พักเล็กๆ กลางหุบเขาริมน้ำตกเพียงแค่เดินมาจากห้องแค่ไม่กี่ก้าว
ๆอุ้ยทุกคนน้ำที่นี่นะเย็นมากสดชื่นมาเอาดูลิลานอนเลยอะ
พอตกกลางคืนก็มานั่งกินข้าวใต้ถุนบ้านมีเสียงน้ำที่ไหลผ่านตลอดทั้งคืนเป็นเพลงประกอบ
ตอนกลางคืนฟังเสียงน้ำไปแล้วก็กินข้าวไปบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ
พาไปชมความงามของวัดสีขาวที่ตั้งอยู่กลางป่ามี unseen ที่ลึกลับตั้งแต่ยุคสมัยทวารวดีที่ทั้งสวยและก็สงบแบบนี้เลย
มาถึงบรรยากาศด้านในนี่คือรู้สึกสงบแล้วก็เย็นมากๆเลยทุกคน มีน้ำตกอยู่หลังวัดเลยทุกคนธรรมชาติสูงมากๆเลยที่นี่
พาไปถ่ายรูปเช็คอินกับจุดชมวิวที่มีทุ่งหญ้ากว้างวิวโคตรสวยที่จะพาเราเหมือนหลุดไปอยู่ที่เที่ยวที่ต่างประเทศเลย
วิวตรงนี้แบบชิลมาก
มันสะอาดตามากอ่ะ มันคลีนมากๆเขาได้มาเองแล้วแบบโหมันดีมาก อากาศดีมากด้วย
และนี่คือคลิปสองวันหนึ่งคืนสระบุรี Green Season ครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง iBank Diary ครับคลิปนี้จะพาทุกคนมานอนแคมปิ้งริมแม่น้ำนะครับที่สระบุรีซึ่งเป็นแม่น้ำลำธารเล็กๆที่ไหลมาจากน้ำตกนะคือที่พักนะครับมีทั้งแบบเป็นหลังๆมีแบบเป็นเต็นท์แล้วก็สามารถกางเต็นท์ได้ด้วยนะฮะใครที่สะดวกแบบไหนนี่มีให้เลือกแบบเยอะมากๆและที่พักอยู่ริมน้ำสวยมากๆชื่อบ้านไร่พอเพียงตอนนี้เรามาถึงกันละเดี๋ยวหาที่จอดแล้วไปดูห้องที่เราพักกันรอบนี้ที่จังหวัดสระบุรีกันครับแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวจังหวัดสระบุรีด้วยซึ่งคลิปนี้นะไม่ได้มาแค่ผมกับแม่ไอซ์คลิปนี้เรามีพี่นิลามาด้วยนิลาอยู่ไหนพร้อมไหม
เย้
เอ๊แล้วนี่นิลาอยากมาสระบุรีเพราะว่าจะมาทำอะไรนะคะลูก
มาเล่นน้ำค่ะ
อ่าอยากมาเล่นน้ำช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะเนาะ
วิตั้งแต่เลี้ยวมาคือแบบพื้นที่สีเขียวเยอะมากเยอะมากๆ
อืมน่ารักมาก
แล้วก็แบบที่พักเขาอะน่ารักมาก เหมือนแบบมีที่ทำกิจกรรมเยอะมากอะแบงค์
คือความตั้งใจของผมอาจจะพาทุกคนมาเที่ยวสระบุรีแต่ก็อยากตามหาที่พักที่มันเหมาะกับการมาอยู่แบบสองวันหนึ่งคืนด้วยคือมีกิจกรรมให้ทำวันนี้ก็จะพาดูรอบๆที่พักว่ากิจกรรมเขามีให้ทำอะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยพาไปเที่ยวกันนะแต่ว่าความรู้สึกที่ผมเลี้ยวเข้ามาเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ในนี้ได้ทั้งวันแบบโดยที่ไม่ต้องไปไหนก็ยังได้เพราะแบบดูน่าอยู่แล้วก็ร่มรื่นมากๆทุกคนเนี่ยทุกคนระหว่างทางที่ขับไปอ่ะคือตัวที่พักของเรามันจะกว้างมากใช่ไหมแล้วเขาก็จะมีห้องหลายประเภทมากมีแบบเป็นเต็นท์แบบนี้นะครับแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยเราจะเห็นที่พักแบบหลายๆแบบเนาะแต่ที่พักของเราเนี่ยจะอยู่ข้างในสุดชื่อว่าห้องขุนเขานะฮะเขาบอกว่าเป็นห้องที่วิวสวยสุดอันนี้ผมเลือกเองนะแต่บังเอิญเป็นห้องวิวสวยสุดพอดีแล้วก็ระหว่างที่เราขับมาก็จะเห็นบรรยากาศเขียวๆใช่ปะมีน้องหมาชิบะสองตัววิ่งเล่นกันอยู่เป็นหมาของเจ้าของแบบคือเรียกว่าเป็นที่พักนะครับที่อยู่ที่สระบุรีแต่ให้อารมณ์เหมือนเราอยู่ภาคเหนือเลยเหมือนเราไปเที่ยวแบบในขุนเขาที่แบบว่าอากาศดีๆเพราะอากาศในนี้ดีมากเลยทุกคนแล้วก็ใกล้กรุงเทพนิดเดียวขับมาแค่ประมาณแบบหนึ่งร้อยกิโลอ่ะโหดีมากไปไปดูห้องกันแหมน้องมาต้อนรับอีกตัวนึงอยู่ไหนเนี่ยสวัสดีมนุษย์
อืม ใช่ อืม
ไปแล้วเดินหนีไปแล้ว
ขุนเขานะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูห้องกันแบบว่าไม่มีของอย่างอื่นเลยนะนอกจากของที่อยู่ในห้องนิลาเดินเข้ามาถึงร้องอุ้ยเลย
ทำไมล่ะ
มีเตียงเล็กให้หนูด้วย
เอ
อ้าวเข้าไปสิไปดูสิ
อไปสิปะเข้าไปดูกันห้องน่ารักมากทุกคนตรงนี้นะไอคิดว่าน่าจะเป็นเตียงห้าฟุตเตียงห้าฟุตมีไดร์เป่าผมนะคะแล้วก็เสื้อคลุมสำหรับสามท่านห้องนี้น่าจะพักได้ สามถึงสี่ ท่านเลยละไอว่าลอง recheck มาดีๆนะคะแล้วอันนี้ ห้องนี้มีเตียงพี่นิลาด้วยชอบไหมคะ
ชอบ
โอ้เตียงคนเดียวเลยเต็มๆ
มีเตียง ใช่น่ารักมากคือไม่รู้จะรีวิวคำว่าอะไรนอกจากคำว่าน่ารักอะเพราะว่าเขาแต่งให้ดูเป็น minimal style แล้วแบบกึ่งมูจินิดๆนึงนะพ่อแบงค์
คือตัวบ้านเนี่ยนะทุกคนมันจะราคาประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับซึ่งราคานี้เนี่ยจะสามารถพักได้ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่งแบบนี้แล้วก็มีเตียงเสริมให้แบบนี้เรียบร้อยเลยนะครับก็จะมีอาหารเช้าแล้วก็มีหมูกระทะให้ตอนเย็นนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครมามากกว่านั้นนะมาสี่คนนะก็จะเพิ่มไปอีกประมาณ หนึ่งพัน บาทก็จะสามารถพักได้เป็นผู้ใหญ่สี่คนก็ได้นะครับก็เรียกว่าตกคนละพันกว่าบาทเท่านั้นเองราคาดีมากๆเลยทุกคนห้องน้ำแบบสะอาดสะอ้านมาก
ห้องน้ำน่ารักสะอาดนะคะก็เป็นโซนอาบน้ำ shower ฝักบัวนะคะแล้วก็โซนสุขา เฮ้ยห้องน้ำน่ารักแต่งมาทุกอย่างน่ารักใครมาสระบุรีนะคะหรือถ้าใครมีเวลาว่างสองวันหนึ่งคืนแบบพวกเรานะที่พักนี้นะน่าจะเป็นที่พักอันดับต้นๆที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้มากันเลยค่ะเดี๋ยวเก็บข้าวเก็บของเสร็จเดี๋ยวพาไปดูรอบๆที่พักกันค่ะ
In a long lost dream, it's where I'll find you. With the wind blowing through your hair, brings me to my knees. In a long lost dream, it's where I'll find you. Oh, the look in your eyes makes me feel alive again.
เมื่อกี้หนูไปทำอะไรกับพ่อมาคะ
ไปถ่ายรูปมา
แล้วพ่อบ่นแม่ว่าอะไร
แม่ไม่ได้เรื่องเพราะว่าแม่เดินแข็งเหมือนหิน
เวลาอินเสิร์ตแม่เดินเดินแข่งเหมือนหินเลยเหรอ
ใช่
แล้วหนูเดินเดินเป็นนางแบบเลย
ใช่
โอ
พ่อบ้อก
ร้านกาแฟในที่พักของเรานะน่ารักมากๆเลยเป็นคาเฟ่นะแล้วก็บรรยากาศคือต่อให้คุณไม่ได้มาพักที่นี่ก็สามารถเข้ามานั่งคาเฟ่ตรงนี้ได้นะคาเฟ่บรรยากาศร่มรื่นนะครับเป็นส่วนหนึ่งของบ้านไร่พอเพียงนะสามารถซื้อกาแฟตรงนี้แล้วก็ไปนั่งเล่นด้านในก็ยังได้นะครับคาเฟ่นี้ครับเปิดเจ็ดโมงถึงหกโมงเย็นนะครับในวันเสาร์อาทิตย์นะแต่ถ้าวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยปิดห้าโมง
เปลี่ยนค่ะลุง
ตรงส่วนกลางตรงนี้นะทุกคนเล่าให้ฟังต่อนะครับคือเขาเนี่ยจะจุดเป็นรอบกองไฟแบบนี้นะตอนกลางคืนนะถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะมีวงดนตรีสดมาเล่นด้วยนะแบบชิลมากตอนกลางคืนนะฮะก็แนะนำว่าถ้าเกิดตามรอยพวกเรามาอยากได้วันคนน้อยๆก็มาวันธรรมดาอย่างวันที่พวกเรามาคือวันพฤหัสนะครับแต่ก็ข้อเสียคือเขาจะไม่มีวงเล่นให้ดูนะแต่บรรยากาศคนก็จะน้อยๆเหมือนเราแบบเหมารีสอร์ทแบบนี้นะครับแบบชิลมากเลยทุกคนคือตอนนี้พี่นิลาพร้อมเล่นน้ำมากเติมพลังอยู่ โอ้โหสวยจังเลยทำอะไรอยู่คะเนี่ย
กินขนมค่ะ
ขนมอร่อยไหม เขาเล่นน้ำยัง
พร้อมแล้ว
ว่ายน้ำเป็นไหมคะ
ว่ายน้ำเป็น
ว่ายแข่งโอลิมปิกเพิ่งกลับมาเลยใช่ไหม
ค่ะ
เฮ้ย ไปแข่งโอลิมปิกได้เหรียญอะไรมาฮะ
ได้เหรียญทอง
จริงป่ะ
เหรียญทองที่ใช้ด้านในเป็นช็อกโกแลตอะค่ะ
ว้าวตัวคาเฟ่เขามีร้านอาหารด้วยนะทุกคนเผื่อใครหิวนะครับมีอาหารตามสั่งเลยน่ากินมากเจ็ดสิบบาทจานนี้ น้องชอบชวนเล่นน้ำเหรอ เฮ้ย น้องลงไปแล้วน้องแช่น้ำไปเลย
น้องนิ่งมากเลย
ไม่สนใจเลย นิลา เขาเรียกว่าหมาเมินครับแบบนี้ริมน้ำแบบชิลมากทุกคนดูบรรยากาศข้างหลังผมนะดูดิเขียวแล้วก็เป็นหลองข้าวนะแล้วก็อยู่ริมน้ำแบบนี้สามารถเดินลงมาเล่นได้เลยมี เด็ก
ลงมาแล้ว
แล้วก็มีหมาครบทุกองค์ประกอบความน่ารักทุกคนดูดิชิลเกิน
ยังไง
พร้อมแล้ว
โอ้ยพ่อแบงค์เซ็กซี่มากค่ะ
เซ็กซี่ปะ
โหนี่ยืนยืนเก่งกล้ามอยู่อะรู้เลย
อากาศชิลๆแบบนี้ลงไปเล่นน้ำกันดีกว่าทุกคน
อุ้ยน้ำแรงเหมือนกันนะ
ไปนั่งให้น้ำมันซัดใส่หน่อย
น้องมาเล่นด้วย
ใช่ไหม
เอ้ยยายา
น้ำอะไรเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เกือบเหยียบ
อยาก
อย่าเข้าด้วย
เข้ามา
เอาอย่าบังสิ
เข้ามาเข้ามาเอาไปแล้วอุ้ยทุกคนน้ำที่นี่นะเย็นมากสดชื่นเอาดูดิลานอนเลยอะแม่พามาเที่ยวแล้วชอบไหม
ชอบค่ะ
เพราะว่ารอบที่เราไปน้ำตกเอราวัณเขาเห็นแล้วเขารู้สึกว่าคุณแม่คะพาหนูมาเที่ยวน้ำตกได้ไหมคะแม่ก็ลองมาใกล้ๆแบบนี้ก่อนชั่วโมงครึ่งขับจากบ้านเรามานะคะทุกคนใครที่อยากมาเที่ยวใกล้กรุงเทพว่าที่นี่คือแบบเราไอคือโอเคมากสำหรับคนมีครอบครัวอย่างเราไปเพราะฉะนั้นเราต้องนอนหนึ่งสองสาม
ไป ไม่คือจะบอกว่าถ้าเกิดว่ามาในหน้าที่น้ำไม่ได้เยอะมากอ่ะ มันก็จะไหลช้ากว่านี้นะแต่ว่านี่คือน้ำเยอะไงช่วงนี้นะบางจังหวัดก็คือถึงกับน้ำท่วมเลยใช่ไหมล่ะแต่ว่าถ้ามาวันที่แบบว่าน้ำแบบชิลๆอ่ะน้ำตรงนี้ก็จะใสมากช่วงนี้อาจจะขุ่นนิดนึงนะทุกคน
ใช่ลิลาคือแบบว่าชอบมากคือเอา off control เลยคือปล่อยให้เขาทำอะไรก็ทำแต่ว่ามีชูชีพเพราะว่าน้ำตรงเนี้ยค่ะสุดไปอ่ะเขาก็จะมีที่กั้นนะเขามีที่กั้นไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยไหลผ่านแล้วหายไปไหนจากไหนเลยเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนแบบประตูน้ำอยู่ตรงเนี้ยเอาไว้กั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ยน้ำดีมากเลยอ่ะแบงค์ชอบมากเลยอ่ะนิลาคือแบบว่า สาวรักสัตว์รักสัตว์รักธรรมชาติสุดๆเด็กบ้านนี้
มาครับเวลาเย็นนะฮะเราก็มานั่งกินหมูกระทะกันตรงใต้ถุนบ้านของหลองข้าวตรงนี้นะบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับตอนกลางคืนฟังเสียงน้ำไปแล้วก็กินข้าวไปมีหมูกระทะอันนี้อยู่ในเซ็ตราคารวมกับราคาที่พักเราเรียบร้อยแล้วนะครับส่วน
ทุกห้องไหมอ่ะ
ทุกห้องเลยส่วนพี่นิลาเนี่ยเขาก็จะสั่งข้าวมาต่างหากเพราะพี่นิลาไม่กินหมูกระทะพี่นิลากินอะไรครับวันนี้
กินไก่ค่ะ
ไก่ทอดเหรอ
ปีกไก่ทอด
กินปีกไก่ทอด
ระหว่างที่เรารอน้ำใกล้เดือดแล้วก็ค่อยเอาผักใส่ไปก่อน เมื่อกี้เราตั้งเตามามาสิบนาทีนะคะก็จะจับไปดูเห็นไหมร้อนจีเลยเห็นไหมร้อนจีเลย
ร้อนจีอะไรล่ะมือตะแคสเป็นแผ่นดีเจขนาดนั้น
ใกล้ร้อนแล้วค่ะใกล้ร้อนแล้วแต่ว่าไอทนได้ถ้าไอทนแบงได้อะเตาก็ไม่ขนามือไอหรอก
โอ้โห โอ้โหฉันต้องพูดมากกว่า
โอ้โห โอ้โห
ลากันไปด้วยบรรยากาศคืนนี้กับบรรยากาศกินหมูกระทะตอนยามเย็นนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเที่ยวกันต่อนะครับที่สระบุรีที่เที่ยวเพียบไปครับ
Say it's over, my friend. How long until the end? 'Cause I'm past the point where I can remember. I don't love myself, but I can pretend. I can pretend.
วันนี้เป็นวันที่สองนะครับที่สระบุรีของเรานะฮะเปิดวันที่สองก็มารับพลังบุญกันสักหน่อยนะฮะพาทุกคนมาเช็คอินที่แรกนะครับวัดถ้ำพระโพธิสัตว์นะครับวัดนี้เป็นวัดป่าที่อยู่กลางหุบเขาที่สระบุรีนะครับเป็นวัดสีขาวที่สวยมากๆมาถึงบรรยากาศด้านในนี่คือรู้สึกสงบแล้วก็เย็นมากๆเลยทุกคนเดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในกันมีน้องหมามาส่งด้วยนิลาอยู่ไหนนะวันนี้แต่งตัวเป็นไงคะเนี่ยโอ้แต่งตัวพร้อมมาทำบุญมาก
ใช่
โหทางเดินไปแบบว่าธรรมชาติมากเป็นแบบน้ำไหลผ่านวัดนะโหถ้าเกิดว่าไม่ใช่หน้าฝนน้ำนี่อาจจะใสแน่นอนเลยนะทางเดินเข้าไปในวัดนี่คือร่มรื่นแล้วก็สงบมากเลยทุกคนใครที่อยากมาปฏิบัติธรรมนี่ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่น่าสนใจเลยนะคืออย่างรอบที่แล้วเราพาทุกคนไปวัดที่ภูทับเบิกใช่ไหมที่ภูทับเบิกนี่ก็จะมีวัดป่าเหมือนกันก็สวยที่นี่ก็สวยเหมือนกันเลยนะแถมคนน้อยแล้วก็เงียบสงบมากเลยทุกคนสวยไหมฮะ
ใช่
สวยค่ะ มีน้องหมาเดินนำ
<laughs>
และวัดที่พวกเราพาทุกคนมาเที่ยวในวันนี้นะครับนี่คือวัดถ้ำพระโพธิสัตว์ครับเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์และก็เงียบสงบในจังหวัดสระบุรีครับวัดนี้ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามมีภูเขาโอบล้อมและแน่นอนครับที่นี่ก็มีตำนานที่เล่าต่อๆกันมาที่น่าสนใจด้วยมีตำนานเล่าว่าถ้ำที่อยู่ใกล้กับวัดแห่งนี้เคยเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของพระโพธิสัตว์ที่มีพลังจิตสูงส่งพระโพธิสัตว์ได้บำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ในถ้ำนี้เป็นเวลาหลายปีโดยหวังจะให้จิตใจของตน บริสุทธิ์และเข้าถึงนิพพาน และวันหนึ่ง พระรูปนี้ก็ได้พบกับนิมิตของพระพุทธเจ้าที่ปรากฏกายขึ้นมาในถ้ำและได้รับการชี้แนะหนทางสู่การหลุดพ้น ท่านจึงตั้งชื่อถ้ำนี้ว่าถ้ำพระโพธิสัตว์เพื่อเป็นการเคารพบูชาพระพุทธเจ้าและแสดงถึงความศรัทธาในพระโพธิสัตว์ที่ถ้ำแห่งนี้นอกจากตำนานที่ผมเล่าให้ฟังแล้วเนี่ยก็ยังมีภาพเขียนสีบนผนังตั้งแต่สมัยยุคทวารวดีรอยพระพุทธบาทจำลองพระพุทธรูปโบราณตั้งอยู่ภายในถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับมีเวลามากหน่อยก็อยากให้ลองมาสัมผัสบรรยากาศที่เงียบสงบและเย็นสบายของที่นี่ครับ
นิลาเดินไปขอพรองค์พระพุทธเมตตาธรรมจะขอพรว่าอะไร
ให้ประเทศไทยมีหน้าหนาว
เหรอคะทำไมอ่ะ
ร้อนค่ะ
โอเคไปงั้นหนูไปขอพรให้ประเทศไทยมีหน้าหนาวไปลูกไปพอเราไหว้ตรงโบสถ์เสร็จแล้วแล้วก็ไหว้พระองค์เสร็จแล้วก็ไปไหว้ในเจดีย์ค่ะคือเดินมานี่ลุ้นกับลิงมากอ่ะ
เออเรามีน้องหมาคอยปกป้องอยู่ไงน้องหมาคอยปกป้องลิง
นิลาไม่กลัวเลยนิลากลัวไหม
น่ากลัวค่ะลุงครับแล้วในวัดป่านี้มีพระจำพรรษาอยู่ประมาณกี่รูปครับ
จริงอ่ะ
ปกติสิบแปดครับ
อ่า
เสียไปลูกหนึ่งเดือนสิบเจ็ด
อ่าก็คือมีพระจำพรรษาด้วยแล้วถ้าเกิดคนสนใจจะมาแบบปฏิบัติธรรมในนี้ก็ได้ด้วยใช่ไหม
ตอนนี้ ยัง ได้ครับ
อ่าโอเค
ขั้นตามผู้หญิงสองคน
ผู้หญิงต้องมีสองคนแต่ผู้ชายคนเดียวได้
จะ ได้ครับ
อ๋อโอเค
ไม่ได้ว่ากัน
โอเคคือจริงๆถ้าใครมีเวลาสามารถไปเที่ยวถ้ำพระโพธิสัตว์ได้ด้วยนะใครเป็นคนแกะสลักในถ้ำอะครับ
สมัยคลาวดี
โอ้สมัยธราวดีเลยนานมากนี่ไปให้ดูตัวอย่างทุกคนนี่เป็นแบบนี้เลยภาพจำหลักผนังถ้ำพระโพธิสัตว์นะทุกคนเดินขึ้นไปประมาณสามร้อยกว่าขั้นนะคือระยะทางไม่ค่อยไกลแต่ชันนิดนึงประมาณสามร้อยกว่าขั้นเดินไปประมาณสองร้อยเมตรเองแล้วข้างหลังวัดทุกคนเขาจะมีเป็นน้ำตกนะฮะชื่อว่าน้ำตกจปรนะครับไหลลงมาอยู่หลังวัดเลยมาหน้านี้ก็แวะมาถ่ายรูปกันซะหน่อยนะเพราะว่ามันใกล้มากๆเดินมาได้เลยนะครับไม่ต้องแบบขับรถไปไหนทางนั้นมีน้ำตกอยู่หลังวัดเลยทุกคนธรรมชาติสูงมากๆเลยที่นี่
ใช่ ใช่
No, I'm there before the setting sun, for you to fall into my arms. A place.
มาสระบุรีนะพามาแวะอีกหนึ่งคาเฟ่นะครับคาเฟ่นี้ก็จะเป็นคาเฟ่ไม้ๆที่ตั้งอยู่ริมน้ำนะชื่อว่าจิตตังครับผมตอนเรามาแวะเนี่ยมันเป็นตอนเที่ยงก็เริ่มหิวข้าวกันละพี่ลาหิวยัง
หิวแล้วค่ะ
เออร้านนี้เขามีของกินเป็นของคาวแดดเดี๋ยวเข้าไปกันไป
มาค่ะทุกคนเข้ามาในร้านนะคะร้านนี้บอกอีกรอบนะคะชื่อร้านว่าจิตตังนะคะในร้านนี้ก็จะมีกาแฟขายมีไอศครีมขายแล้วก็มีอาหารเครื่องดื่มขายครบเลยนะคะเมนูที่เราสั่งนะคะของที่นี่ก็คือเป็นเมนู recommend นะคะพ่อแบงค์เขาอยากทานมากก็คือหมูกรอบ biodynamic นะคะก็คือหมูที่เลี้ยงแบบว่า clean นะคะทุกคนนะคะอีกอันหนึ่งไอซ์สั่งไปคือข้าวปลาแกะย่างน้ำปลาก็สั่งยำไปนะชื่อยำว่าเคยยำไหมนะคะของพี่นิลากินอะไรไปคะ
กินคาโบนาร่า
เออของพี่นิลาก็สั่งคาโบนาร่านะคะ เดี๋ยวเราทานอาหารรองท้องก่อน เพราะว่าตอนนี้มันเที่ยงแล้ว แล้วเดี๋ยวเราค่อยต่อด้วยกาแฟ
คือจะบอกทุกคนนะว่าถ้าเกิดใครมาสระบุรีนะหรือจะระหว่างทางที่จะไปเขาใหญ่เนี่ยมันจะผ่านอำเภอที่สระบุรีอันเนี้ยชื่อว่าอำเภอมวกเหล็กเนี่ยนะฮะก็ขับเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะเจอร้านนี้เลยร้านจิตตังเนี่ยจะเป็นร้านที่ตั้งอยู่ริมน้ำตกเล็กๆนะก็ไม่เล็กอ่ะดูใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็สวยมากๆอากาศดีบรรยากาศดีมากๆของกินแบบมีให้เลือกเยอะมากเลยทุกคน
ค่ะ จริงๆ ของกินนี่คือ confirm สายกินนะ
เออแล้วก็ที่สำคัญคือเวลามาพวกแบบแถวเส้นสระบุรีมวกเหล็กเนี่ยจะชอบแวะกินสเต็กกันใช่ไหมร้านนี้ก็มีสเต็กขายด้วยเพราะฉะนั้นแบบก็เผื่อเป็น
หลากหลาย
option แบบให้ทุกคนได้เปลี่ยนบรรยากาศมาลองกินสเต็กร้านที่อยู่ริมน้ำตกกันบ้างนะครับเป็นไงบ้างคะ
อร่อย
แล้วข้างบนเป็นเป็นอะไรครับ
เป็นเบคอน
โอ้เป็นเบคอนเหรอ นี่คือสิ่งที่หนูชอบกว่าคาโบนาร่าก็คือ
เกลือ
เพื่อ
มาฮะเมนูที่เราสั่งไปมาเรียบร้อยนะหมูกรอบน่ากินมากแบบเขาจะมีน้ำจิ้มมาให้เราสองแบบนะครับเป็นแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มแบบคล้ายๆกับเอ่อทาท่าแล้วก็ที่ไวราสลัดนะเดี๋ยวลองชิมแบบกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนเลยจัดไป
อืม
อ๋อ
มาไอจะกินเคยยำไหม เคยยำไหมนะทุกคนข้างในก็จะมีกุ้งแห้งนะคะ มีมะเขือนะคะ มีสแกลลอปนะคะ แล้วก็
โอ้ยมีหอยเชลล์ด้วยเหรอ
เออหอยเชลล์แล้วก็กุ้งขอชิมแบบพวกเครื่องก่อนว่าเป็นไง น้ำข้างในเป็นยังไงอยากรู้มาก ขอชิมรสชาติน้ำก่อนนะคะ
ไงจ๊ะ
อืมอร่อยมากอืมบางที่น้ำย่อย
เหรอ
ก็เหมือนเขาใส่กะปิไปด้วยเคยอะใส่เคยไปด้วย
อืมอร่อย
ร้านนี้ไม่ใส่ผงชูรสด้วยนะคะ
อร่อยแบบไม่มีผงชูรสนี่แสดงว่าต้องฝีมือนะ
ก็ของไอ้นะคะ
อืม
อีกอันนึงเป็นปลาแกะทอดน้ำปลา จริงแล้วเขาให้จิ้มกับซีฟู้ดแล้วก็มีเลมอนด้วยนะจ๊ะ ไอ้ก็ขอพริกน้ำปลาเพิ่ม
อันนี้หมูกรอบแบบจิ้มซอสทาท่านะ ลองชิมหน่อย อืมอร่อยเลิศ
แวะมากินข้าวกัน
กินข้าวเติมพลังก่อนไปเที่ยวที่ต่อไปกัน มาครับทุกคนที่เที่ยวที่สุดท้ายที่จังหวัดสระบุรีที่เราอยากมากันนานมากแล้วแหละแล้วก็ยังไม่มีโอกาสมาทริปนี้มาสระบุรีก็เลยขับรถมาอีกประมาณสักสามสิบนาทีนะครับจากจุดที่เรากินข้าวเมื่อกี้นะฮะมาถึงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดที่เรียกว่าจุดชมวิวแล้วก็จุดกางเต็นท์บ้านท่าริดนะครับเป็นจุดที่เลี้ยวเข้ามาจากถนนหลักเนี่ยเข้ามาเราจะมาชนกับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เลยแล้วตรงนี้ก็เป็นจุดที่วิวสวยฮะเดี๋ยวไปดูกันตอนนี้มาถึงละเดี๋ยวดูกันว่าเขาต้องไปตรงไหนกันช่วงนี้น้ำเยอะด้วย โอ้
เออเฮ้ยทุกคน
น่ารัก
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่แบบน่ารักมาก
หลายคนนะครับน่าจะเคยได้ยินชื่อเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กันมาบ้างนะครับนี่คือเขื่อนดินขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ระหว่างจังหวัดลพบุรีและสระบุรีสร้างขึ้นเพื่อเก็บน้ำและก็ป้องกันน้ำท่วมเริ่มสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เลยเขื่อนนี้ สามารถกักเก็บน้ำได้เยอะมาก และยังช่วยชาวบ้านในเรื่องของการเกษตรได้อีกด้วย ซึ่งตรงจุดที่พวกเราพาทุกคนมาตรงบริเวณเขื่อนป่าสักเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะเรียกว่าจุดชมวิวบ้านท่าริดครับ เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมาเที่ยวบริเวณใกล้ๆเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ บรรยากาศบริเวณรอบๆนี้เป็นทุ่งหญ้ากว้างเงียบสงบเหมาะแก่การมานั่งพักผ่อนกางเต็นท์นั่งถ่ายรูปวิวสวยๆของเขื่อนแห่งนี้ครับ ซึ่งเจ้าตัวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งที่เที่ยวที่น่าสนใจนะครับ เพื่อนๆคนไหนมีโอกาสอยากให้ลองมานั่งรถไฟลอยน้ำครับ เมื่อช่วงที่น้ำเต็มเขื่อนนะครับ รถไฟจะวิ่งเหมือนลอยอยู่กลางน้ำบรรยากาศเหมือนในหนังแฟนตาซีเลย ส่วนใครนะครับที่ชอบกิจกรรมเบาๆ ที่นี่ก็มีฟาร์มแพะฟาร์มแกะแบบย่อมๆ ให้เรามาให้อาหารกันด้วย หรือจะปั่นจักรยานรอบเขื่อนพายเรือเล่นก็ได้ เรียกได้ว่าบรรยากาศเนี่ยชวนให้เพลิดเพลินสุดๆเลย
ถึงแล้วทุกคนตรงนี้เป็นจุดที่ชมวิวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ฝั่งที่เรียกว่าเป็นฝั่งสระบุรีนะคือเขื่อนป่าสักเนี่ยมันใหญ่มากนะมันก็เลยจะมีฝั่งนู้นเป็นจังหวัดหนึ่งเป็นฝั่งลพบุรีนะฮะฝั่งนี้เป็นจังหวัดสระบุรีอะไรแบบนี้นะฮะตรงจุดเนี้ยเป็นจุดที่มีเหมือนเป็นแลนด์มาร์คแล้วกันผมขออนุญาตเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คที่ให้คนมาถ่ายรูปคู่กับบริเวณตรงนี้นะฮะจะเห็นด้านหลังเป็นวิวภูเขานะครับแล้วก็ด้านหน้าเป็นเหมือนทะเลสาบแล้วก็มีน้องแพะน้องแกะวิ่งกันเต็มไปหมดเลยทุกคน
แบบดีแบบมาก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 ๆเลยอ่ะ แล้วแนะนำนะคะ ตอนที่เรามาช่วงนี้เป็นช่วงเวลาสี่โมงเย็นกำลังดี เพราะว่าแสงแดดเนี่ยมันจะไม่ยิงหน้าเราแล้วเดินไปไหนทำอะไรก็ไม่ตาหยีไม่ร้อน
มันไม่ร้อนมากเนาะ แต่ไม่ตายหยีจริงบ้านไหนหันหน้ามาดิ
เห็นตาหยีเลย
อุ้ย
เสียวไม่พอ
เสียวเหยียบ
เสียวเหยียบอื้อ
เอาไปเดินไปวิวตรงนี้แบบชิลมากแนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครมีเก้าอี้แบบสไตล์กางเต็นท์เงี้ย
มานั่งทำทรงได้
ก็พกมาแล้วก็มานั่งได้แล้วก็หาเอาอะไรมาปิกนิกมากินกันได้นะตรงนี้ชิลมากเลยนะ
แต่ต้องรักษาความสะอาดเพราะบริเวณนี้นะสะอาดมาก
เออสะอาดจริงๆไม่มีขยะไม่มีอะไรเลยจุดที่คนส่วนใหญ่จะชอบเข้ามาจะเป็นจุดฝั่งนู้นตรงไกลๆตรงนู้นนะครับเลี้ยวขวาเข้ามาอีกนิดนึงนะมันจะไม่ค่อยมีรถลงไปจอดตรงนั้นตรงนั้นเขาจะอนุญาตให้รถลงไปจอดเนาะแต่ตรงเนี้ยผมไม่มั่นใจนะเขาไม่ให้รถลงมาจอดเราก็เลยรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันสวยกว่านิดนึงเพราะว่ามันจะดูเป็นทุ่งหญ้าโล่งๆแล้วก็มองไม่เห็นรถอะไรเลยเนี่ยดูดิปะชิลมากอากาศดีมากด้วยให้พี่ลาไปดูน้องกันดีกว่าพี่ลาอันนี้ตัวอะไรคะเนี่ยอันนี้ตัวอะไรคะแกะเหรอแพะค่ะลูก
แกะค่ะ แกะหรือแพะไม่รู้
แพะค่ะลูก
หนูจำได้ไหมว่าแกะกับแพะมันมันมันจะแกะจะมีขนเยอะๆ
แกะมันจะเป็นยังไง แกะมีขนเยอะๆปุยๆเหมือนที่เราไปที่เกาหลีไงจำได้ไหมอันนี้เป็นแพะลูก
โอ้โหลง
โอ้โล่งมากเลยตรงนี้นะทุกคน
ลง
ดูดิ มองไปคือแบบ
มันสะอาดตามากอ่ะ มันคลีนมากๆ อันนี้คือแบบเห็นรีวิวมาจากหลายๆที่มาก พอได้มาเองแล้วแบบโหมันดีมาก อากาศดีมากด้วย แล้วก็น้องแพะนะคะ เห็นเขาให้อาหารกันอ่ะ เขาไม่ทำร้ายคนนะ ให้แบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย มีสองเซตมั้ง มีเหมือนจะมีเซตตรงนู้นด้วยค่ะแต่เรามาเสพบรรยากาศ
ไกลๆวิวสุดลูกหูลูกตามาดูแบบท้องฟ้าข้างหลังดิสวยเนาะดูท้องฟ้าสีฟ้ามากพี่ลาอยู่ไหนนี่ดูท้องฟ้าเอ้ยข้างหลังสวยมาก
ทีนี้ค่ะ นี่ อุ้ยแม่ใส่เสื้อสีชมพูตัดกับสีเขียวมากวันเนี้ย
เออดูดิครับสวยมากพี่ลาหนึ่งสองสามหมุนหนึ่งที่ป้ายว้าวหมุนทางนี้อ้า เดินไปตรงนี้ก็เรียกว่าริมเขื่อนปกติริมเขื่อนมันจะแบบน้ำมันจะต้องจับไม่ถึงใช่ปะอันนี้แบบเป็นริมเขื่อนที่แบบเหมือนน้ำแบบจับถึงเลยอะน้ำช่วงนี้น้ำเยอะนะ
น้องแพะมาแล้วเขาจะเอาให้เราเสียเงินแล้ว
ถ่ายรูปกัน
ไปดูกัน เป็นไงคะพ่อแบงค์ทริปนี้
คือสำหรับทริปนี้นะผมชอบมากๆเลยนะโดยเฉพาะที่พักนะใครนะครับที่อยากตามรอยพวกเรามาพักที่พักเดียวกับพวกเรานะแล้วอยากได้งบที่น้อยกว่านั้นอีกนิดนึงนะครับเขาจะมีเป็นแบบกางเต็นท์ริมน้ำให้เราสามารถไปพักได้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครนะครับมีเต็นท์เป็นของตัวเองเนี่ยก็สามารถเอาเต็นท์ของคุณเนี่ยมากางได้ด้วยเพราะว่าราคาในการกางเต็นท์อย่างเดียวเนี่ยถูกมากๆหลักร้อยเท่านั้นเอง
อืม อืม แล้วก็ทริปนี้นะคะสมบูรณ์แบบ fulfill iBank มากเพราะว่าทริปนี้มีพี่นิลามาด้วยเรามาเที่ยวแบบไม่ต้องพะวงลูกแล้ว
อืม
เวลาเราไปเที่ยวที่ไหนเราก็ชอบแบบเฮ้ยอยากให้นิลามานิลาน่าจะมา
พอมาปุ๊บแล้วเป็นไง
วุ่นวายวุ่นวาย <laughs> ไม่ใช่นี่เลยคนนี้เลยเขา
โอ้โห
request ว่าเขาอยากมาเล่นน้ำตกบ้างไงใช่ไหมคะ
อ่า
หลังจากนี้เนี่ยพอหนูสอบเสร็จหนูจะมีเวลาเที่ยวคุณแม่ไหมคะ
อ่า
ค่ะ
นิลานิลาชอบอะไรสุดในทริปนี้
อืม
ชอบน้ำตกค่ะ แล้ว
เออน้อง
น้ำตกใช่ไหม
ก็ชอบน้องหมา
ใช
น้องหมาน้องห่มาน่ารักนะน้องหมาตามมาเฝ้าหนูมาส่งหนูยันกลับเลยใช่ปะ
รักสัตว์
ใช่ บ๊ายบายนะคะพี่ๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ฟ้าร้องคืนคืน
ฟ้าร้องแรงงั้นเราต้องหลบฟ้าหนึ่งสองสามกระโดด
เอาแก สำหรับใครนะฮะที่ดูช่อง iBank Diary นะมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็อยากสนับสนุนพวกเรานะตอนนี้นะครับช่อง
อืม อืม
iBank Diary นะครับมีให้สมัคร Membership เป็นที่เรียบร้อยนะครับใครนะครับอยากสนับสนุนให้พวกเราทำคลิปดีๆแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องมีแบบว่าเรื่องของสปอนเซอร์เข้ามาเกี่ยวข้องให้กวนใจคนดูทุกคนนะฮะก็สนับสนุนพวกเราด้วยการสมัคร
อืม
Member ก็ได้นะครับคุณจะได้แบบมีแบชเป็นของตัวเองนะครับที่ชื่อของคุณเลยเวลาคุณคอมเมนต์นะครับแล้วก็ที่สำคัญจะได้เล่นสติ๊กเกอร์นะครับที่ทำเฉพาะแฟน iBank Diary เท่านั้นด้วยนะครับผม
ยังไงก็พวกเราสามคนนะคะขอฝากเนื้อฝาก ขอฝากเนื้อฝากตัวสำหรับการสมัครสมาชิกด้วยนะคะ
โอเคอย่าลืมกด subscribe member ให้ด้วยนะครับไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย ฝากกดตรงนี้ครับตรงหน้าโลโก้ของพวกเราสามคนฝากกด subscribe ให้ช่อง iBank Diary ด้วยส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับพร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย